แสดงว่ามีปลา
เอ้าปลาสะทุ่งออก แต่ว่าอุ้ยปลามาเบิ่งแน่
ปลาซิวขาวปลาขาว
ตัวนี้ โอ้ยหลังนี่
น้ำตื้นก็อย่าประมาทด้วยครับ
เอาอยู่ ขนาดน้ำตื้นๆน้ำนี่บ่ต้องใส่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่เนื้อเพิ่นใส่กระปุกนี่เฮ็ดไว้ก่อนแล้วครับ
ตัวนี้แม่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ
นี่ครับ
นี่เป็นปลาจากธรรมชาติเนาะไอ้วินเนาะ
แม่เป็นปลาซิว
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพญามิใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบามีกับน้องหนึ่งคือเก่านะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่น้องหนึ่ง
วันนี้ตรงกับวันที่16เนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนมกราคมพ.ศ. 2567จ้า
วันนี้ก็ตรงกับวันสำคัญนะครับเป็นวันครูนะครับผมก็ ขอเชิญชูคุณพระคุณเจ้านะครับคุณครูบาอาจารย์นะครับวันนี้นะครับระลึกถึงทุกท่านนะครับผมที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับวันนี้ก็มาใส่ตุ่มมือเก่าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้าลงหวยลงห้องจ้า
นี่ครับ นี่ใส่มาแล้ว13หลังนะครับเพราะว่าหกแห้งน้ำเลิกนะครับ
มื้อนี้ใส่น้ำนี่เกือบเพียงเอวหน่อยพี่เนาะ
เหลืออยู่7หลังนะครับก็สิใส่ขึ้นไปถึงต่อถึงมือก้อนนี่เนาะ
แม่นจ้า
ไปลุยกันเมืองครับวันนี้ก็มาพิกัดบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปครับ
ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันจ้า
ก็มาพอน้ำตื้นนะครับ
หลังแรกนี่น้อยวินน้ำตื้นนี่เนาะ
แม่นตัวเป็นหลังที่14นะครับก็ หาใส่เบิ่งหมองมีปลาแลนนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
หลักๆก็ช่วงนี้ก็จะเป็นปลาซิวขาวปลาขาวแหละครับแลนอยู่แนวนี้นะครับ
แม่นจ้าเอาใส่หมองได้วิน
เนี่ยใส่หมองนี้เลยหลังนี้วัดดวงเลย
น้ำใสๆเนาะจ้ะพี่น้องตัวนี้บ่จุ่มบ่สุดก็บ่เป็นหยังเนาะไอ้วินเนาะ นี่ล่ะจ้ะ
แต่ว่าคันอยู่ใกล้บ้านนั่นบอกพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงระวัง หมาเลยครับมักสิมาเอาโครงไก่ไปกินนะ
ใส่ต้องใส่ให้จมเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นจากใกล้บ้านนะครับหรือว่าแรงมีสัตว์เลี้ยงนะครับ
แม่นจ้า
เป็นหมูเป็นม้านี่ล่ะศัตรูอันตรายเอาตุ่มเข้าไปเพ่พังบ่จับบ่เห็นเลยล่ะครับ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นไปกินไก่ทางในเนาะ
จังมาลุ้นกันเบิ่งครับ
เอา ไปจ้า
นี่นะครับถ้าเป็นว่างเนี่ยนี่ก็ หาใส่น้ำคอว่างเนาะ
แม่นจะว่างก็น้ำจะเลิกเป็นแบบนี้เลยที่ไอ้วินใส่มาเนาะ
แม่นก็หาใส่น้ำ ฟังเพิ่นนะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะลองน้ำเลิกเบิ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่าจะเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ
พยายามเฮ็ดตีนไปให้เจ็บๆนะครับ
จ้ะ
พยายามอีกเทื่อนึงจักโมงนึง
ประมาณเที่ยงเนาะไอ้วินเนาะ
ตอนนี้จักโมง
ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วจ้ะ
พอดีเหลืออยู่หัน หาลังครับ
จ้ะใส่ขึ้นไปอีกเนาะ
ใส่ขึ้นไปสุดอาจจะได้มาพักที่นี่ก็ได้เนาะ
จ้ะ
อ่ะครับหลังสุดท้ายน้องนึงว่าสิใจเองมื้อนี้ หาเรียกเบิ่งหวังได้น้องนึง มองข้อหอมเลยวะ
ตรงนี้เลย
ใส่มองแยกทางแยกเลยนะครับลัดข้อหอมเลยน้องหนึ่งมือ ตีนเพียงๆเด้
ถามมาลุ้นน้ำนองนึงนะจ๊ะพี่น้องหลังสุดท้าย <laughs> ใส่เอง
อย่างไกลแห้งเลยครับมื้อนี้ นะครับ
ทีมชั่วโมงเดียวน้องนึงยามเลยแล้วเหมือน
มานี่ก็ไปพักที่เทิงพุ่นละครับ มองพระลานหินโล่งๆนี่แล้วนะครับเนาะ จังลุ้นกันเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็เที่ยงเวลาสิได้ยามตอนนี้ก็ 11:04 น.ครับ นะครับตอนนี้ก็ เวลา เที่ยง19 นาทีนะครับ เลทมื้อนี้ประมาณ20 นาทีพอดีแหละครับเพราะว่าใส่แล้ว 5:04 น.เนาะ ไปน้องหนึ่งห้าบาน
ไปจ้ะ
เริ่มยามไหลลงไปพุ่นละจนหอด หลังแหลกพุ่นนะครับเริ่มยามจากหลังสุดท้ายกันนะครับอยู่ในนี่ละมองน้องหนึ่งใส่ครับ เป็นจังไดน้องหนึ่ง
เบิ่งเด้อน้ำที่ใสนี่คันจืดตรงเย็นเลยล่ะไอ้วิน
ไปเบิ่งนะครับหลังแหลก ย่างเบิ่งนำกันเลยครับ
โอ้ไก่ที่เป็นตี
ทีมเบิ่งน้องหนึ่ง
ตีอยู่ได้เหรอไอ้วินเนี่ย เด้ปลาตัวนี้ลอยอยู่นี่ น้ำใสๆโอ
โอ้
ย้น้ำใสๆเลยจ้า
เพิ่นนะครับ
ปลาเดวิน
ปลาอีดี
ปลาอ ด
หมกแสบคือหยังนะครับนี่
โอ้ย
เต็มที่เพิ่นแล้วได้ครับคันปลาอีดซ้ำนี่
เมียนจ้า
เอิ้นปลาอีดใหญ่ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวน้อยนะครับ
โอ้ ย
หลังแหลกแหกมันกับปลาแสบ ก็สิมีรุ่นใหญ่ขึ้นไปก็นี่ก็สิเป็นปลาหากล้วยได้ครับ
เมียนจ้ะ
ปลาหากล้วยนี่ก็สิรุ่นใหญ่กว่าปลาอีดครับ
คุณน่ะอุ้ย
นะครับ ไปเบิ่งอีกครับบ้าน อย่างลงมาประมาณ100 เมตรนะครับนี่อีกหลังหนึ่งครับ
นี่ก็น้ำใสคือกันหน่อยวินเนาะ
นี่
มันเนี่ยเห็นปลากังตัวหนึ่ง <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เป็นดี
นั่น
มีปลากังตัวหนึ่งนะครับคุณนะ
คุณน่ะคุณน่ะ เห็นดองแดงดองแดงเลยตัวนี้
นี่ครับ วันนี้ปูก็เห็น สุรังอยู่ด้วยนี่ครับ
แต่ว่าละบคักเขาเมื่อวานเลย คือกำลังยามหน่อยว่ากำลังหลังที่สองหนึ่งเนาะ
หลังนี้เป็นหม่องเก่าครับ
นี่อยู่ไอ้วิน
โอ้ <laughs>
เงียบแห้งแต่น้องนุ่งนะ
น้ำเลิกบ่จัก
มันนี่แห้งว่างมีแต่ลึกๆจะสิไปจะได้ อุ้ยตัวใหญ่อยู่
นะครับ ปลาขาวปลาสอยนะครับ
แม่นจ้ะ นะ โอ้
ก็กังรุนแรงจะได้ อีกหลังหนึ่งหนึ่งไต่เงาย่าง
ลุยจ้ะพี่น้องวันนี้น้องลุย
หนึ่งพุ่นนะครับ <laughs> ลงขาแข้งไว้เอาไม้ต่อย
ลุยเลยจ้าวันนี้ลุยเลย
อากาศแห้งหนาวนะครับ
เฮ้ยไอ้วินไอ้วิน บึง ปูน เป็นปลาขาวเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เป็นปลาขาวจ้ะ
หมกอยู่ได้นี่ครับหลังนี้
มกอยู่จ้ะมกอยู่ กันไปเรื่อยๆเลยจ้ะมื้อนี้มีแต่น้ำลึกๆมีอยู่หลังหนึ่งที่น้องหนึ่งถ่ายหน่อยวินตื่นเนาะ
แม่น เบิดแล้วบ่บาดนึง
เดี๋ยวเอาจ้ะ
ตัวกดติ๊กใหญ่แล้วมันนี้ใส่ติ๊กใหญ่นะน้องหนึ่ง
จ้า
หลังหนึ่งครับโซนนี้เห็นหอยเพิ่นใส่เมื่อวานนี่บ่จักเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะไปใหม่ยังใหม่ๆอยู่
มันไผมันมันเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะตั้งนี่สิมีบ่ อุ้ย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 นี่อยู
ถึงปูถึงปลา
่ จ้า
ปลาขาวก็มีปลากังก็มี
นะ
เจอสัตว์น้ำบ่มีหัวล่ะครับมื้อนี้ ไปเบิ่งเป็นยังไงสัตว์น้ำบ่มีหัวขาหลายๆ เพิ่นมาใส่ก่อนแล้วสิ หือมื้อวานเนาะ
แม่นบ่จ้า
แต่ว่าส่วนทางใต้นั้นบ่ทันมีหอยคนอยู่ครับ ก็ไปถาไปลุ้นกันเบิ่ง นี่นะครับบ่มีหัวได้ใส่น้องหนึ่งหัวเพิ่น หัวก็บ่มีนะครับออกจากกระดองมาเลยตา
กระปู
ครับมุมนี้ก็ผมใส่หนึ่งทายให้เบิ่งเนาะครับ หลังที่6เด้ครับยามลงมานี่
มีอยู่เป็นปลาอีดอีกเลยวิน น่ะ
ปลาหมกกระปูตัวหนึ่งบ่หนึ่ง
แม่นจ้ะ
หลังละหมกสองหมกตื่มกันไปครับ
แม่นจ้ะ
หนึ่งเก็บปูออกบ่มัน
มื้อนี้ยังบ่ทันได้เก็บไปวินบ่ทันหลาย
ไปเบิ่งอีกครับ ย่างมาหอดมองล้างตั้งเจ้าโคเป็นแปลน ตื่นนี่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง <laughs> จังปลาบ่อนอยู่บ่น้องหนึ่ง
บอกว่าได้วินเห็นตะโกะก็ อุ้ยโง่ก็มีอยู่นั่นดิ อุ้ยคืออยู่ได้ไอ้วินหลังนั่นเด้อ โอ้ยหลังนี่
<laughs> น้ำตื่นก็อย่าประมาทด้วยครับ
เขาอยู่ ขนาดน้ำตื้นๆ
นะครับ
โอ้ยปลาซิวเขาลอยออกน้องนึงเลย
<laughs> ใจเพิ่นใจสุดพุ่นอีกหลังหนึ่ง พุ่นละครับใจทางพุ่น อยู่ในช่องแคบพอดีน้ำเนี่ยนี่เป็นปลาซิวเขาครับ
น่ะ
บางท่านเพิ่นว่าเอาหมดแดงตัวเป็นๆใส่เพิ่นว่าเขาดีกันนะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็ขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำเดี๋ยวบัดคามีเวลาเนาะ
จ้า
จึงสิลองครับนั่นน่ะน้องหนึ่งยุตนาหันหลังหนึ่ง เห็นแล้วบ่
น้องเห็นอยู่ไอ้พี่หนังบ่หลายโตเป็นได
เป็นแลนเสียไปเลย
เป็นปลาซิวเขาแล้วน้องว่ะ
ไม้เก่าเป็นเนี่ยนี่แหละ
อุ้ย
แต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
โตเพิ่น จ้า
เอามาเบิ่งแจงอยู่ตรงนี้
คือปลา นะอุ้ย โตเพิ่น
ปลาซิวเขาก็ตัวงามปลาขาวปลาสอยครับ
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยคุณน่ะ ผลตัวเพิ่นมึง
หลังนี้เป็นยังไงหนึ่ง
ตอนนี้มือไปวิ่งไปเห็น
เอาไม้ทับไว้นะครับ
เป็นจังไดตอนใส่น่ะแลนอยู่เด้วิน แต่ว่าตอนอยาก ก็บ่เห็นแลน
น้ำมืดเนาะ
อ้าวมีปลาคอกังตัวหนึ่ง
กับปลาขาวสองสามตัวเนาะ
จ้า เป็นจังไดเนาะทางใต้เห็นเพิ่นแลนอยู่
ไปลุ้นกันดีครับ
จ้า
อีกลังหนึ่งนะครับฝากไม้ผ่าด้วย น้องหนึ่งลงไปก่อนครับเดี๋ยวผมนำลงไป น้องหนึ่งเอาใบไม้ขึ้นมากันมาใช่ ลังนี้ผมเอาใบไม้ไม้ไว้นะครับเพราะว่าน้ำเลิกนะครับเนี่ยเห็นยากนะครับ
เดี๋ยว ตุ่มสิบ่เมื่อ ปลาจะถงพิษอีกแล้ววิน
แสดงว่ามีปลา
เอ้าปลาสะทงออก แต่ว่าอุ้ยปลามาเบิ่งแน่วิน น่ะ
นะครับตัวปลาซิว
ตัวเพิ่น
ปลาซิวขาวปลาขาว
ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
ไปเอาขึ้นไปเทิงบนบ้าน
มาจ้ะ
ขึ้นมาก็
ตัวปลาตัวปลา น้ำลูกตัวใหญ่ๆเลยบ่ไอ้วินเนาะ
ตีนนี่ได้เยอะ สองสามหีบเนาะ
จ้ะ ใหญ่อยู่จ้ะตัวนี้
ไม่หีบไม่ไผ่ได้ครับถ้าหีบเล็กอย่างเท่านี้ก็เต็มหีบหนึ่งพอดี
คุณน่ะ ตัวเพิ่น
นะครับ
นี่ตัวพระท่านได้ลงแฮงคัก
ตัวนี้ปลาสอยปลาไทย บางท่านก็ไปลาบนะครับนี่ปลาชนิดนี้ ลาบก็เห็ดในซุปนะน้องหนึ่งจึงกิน
แม่นจ้ะ
สบายใจครับ น้องหนึ่งอยู่เมืองเฮอะใหม่นั่นละ เป็นจึงได้ลังนี่
เอาไอ้วิน บ่มีอีหยัง
เอาขาดบ่
ขาดบอน บ่เห็นขา
<laughs> เป็นเป่าเลยครับหลังนี้
อุ้ยเป็นไปได้ยังโอ้ยเห็นแล้ว
ใช่แล้ว
เด้ พี่เด้
<laughs> โอ้เนาะ
ขาดอีหลี
ต้องสงสัยไว้ก่อนนะครับคันว่าอันนี้แสดงว่าขาด
กันบ่มีป่าเนาะ
แม่น อีกหลังหนึ่ง
ล้างน้ำเดือดแค่
น้ำเลิกครับ
นะคะคือ ไอ้วิน มาแล้วมาแล้ว
น้ำเลิกกับปลาใหญ่
ปลาซิวเขาจ้ะ
ฝ่ามาสองหลังแล้วผมบริไทยเบิ่งกันนะครับ
หลังฝ่าวกับบริไทยนะไอ้วินนะ
แม่น้ำเลิกนะครับ กระทายหลังหนึ่งแหละครับหลังขาดนั่นแหละครับให้เบิ่ง ปลาซิวเขา
รุ่นปิ้งจ้ะรุ่นปิ้ง
<laughs> หลุนปีงนะครับ
รุ่นปิ้งก็ รุ่นเฮ็ดสมหน่อยวินเนาะ
แม่น สมบัติโตนี่ก็แซ่บกันนะครับนี่ แต่ว่าก็เอาใส่ขี้ใส่หยังออกน้ำนะครับเพิ่นจังสิบ่โอบ่หยังบ่เน่าเนาะ
ก็กินให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดเนาะ
แม่นไปเคยเบิ่งก็ได้นะครับในคลิปมีอยู่วิธีทำส้มปลาว่าซั่นนั่นหนึ่งพิมพ์
จ้า
ที่กายนี่เฮ็ดอยู่ครับ
นั่นจ้ะ อุ้ย คุณน่ะอุ้ย
นะครับ
มันเบิดอยู่ได้วินพี่
ตัวปลาซิวเขา
พี่น้ำหนังหนึ่งตรงนี้
ตัวเต็มที่เพิ่น
เอา ปลาขับของ
แต่นี่ปลากับคองครับ
ตัวนี้ยังขึ้นหา
ตัวสีใสๆเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ปลาสอยใบไทยครับ
ถ่ายเกียรติเพิ่น
ใบใส่สีมีลายจุดหน่อยๆอยู่ ลองเป็นน้ำโตเพิ่นครับ อย่างนี้เป็นยังไงหนึ่ง ของฟังสั่น
เอ้าไอ้วิมีบ่หลาย
<laughs>
น้ำหลายนี่สิบ่เป็นทาเด้อพี่น้อง
อาศัยเลยหนึ่งฟังสั่น อยากลำบากครับ
ฟังสั่นจิกเลียกดูป่า
ไปลุ้นกันดีครับ
แต่ปลาก็มีมือมานมือบ่มานแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
ไปเบิ่งน้ำเลิกสิเป็นยังไงกันเขากันตัวใหญ่เนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะ จ้ะ
ตัวใหญ่งามครับ นี่แหละนะครับสภาพฟังหอยฟังหองขึ้นมานะครับ หอดมองจอดรถมองนี้ครับ หลังสุดท้าย หลังจากน้องหนึ่งเอาเทใส่กะติกันเชิงโคกนั่นหลัง หลังจากนั้นมาก็มาถึงน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจะรวบรัดตัดตอนขึ้นมาหอดทั้งโขกเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับก็มาเบิ่ง
เบิ่งผลงานเขาเลยจ้ะ
ผลงานเลยครับ นะครับมีทั้งปูทั้งปลาอยู่มื้อนี้แต่ว่าปลานี่ ตัวงามขนาดครับเบิ่งครับ
ใส่งามแฮงเนาะ
แม่น เป็นปลาซิ่วเขาปลาสอยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ปลาอีไทยนะครับเพิ่นนะครับเบิ่ง เป็นปูน้ำเนี้ย
จ้าว่าน้องนึงได้แต่ละมื้อนี่น้องนึงเอาไปเฮ็ดหยังเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับสิอาจสิไปเฮ็ดปลาแดกปลาจอมปลาสมหรือว่าปิ้งหรือจังไดก็นำรุ่นเบิ่งนั่นน้องนึงเนาะ
จ้าเขาไปในบ้านพุ่นละเนาะไอ้วินเนาะ
ไปครับก็ไปในบ้านครับเบิ่งตุ่มเฮาก็เป็นสอบเด้อครับแต่ละมื้อเอาไป
20หลังเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็บ่หมานแห้งเนาะน้องนึงเนาะ
จ้า
แต่ว่าปลาตัวงามอยู่ครับปั๊บครับ ไปพ้อกันในบ้านแล้วนะครับบ้านนี้ มาฮอดบ้านแล้วนะครับบ้าน โอ้ยน้องกูเกิดเล่นอยู่เพิ่นกับแม่ใหญ่ มาเบิ่งวิธีการเลยนะครับบ้าน มาเบิ่งปลาที่ละมาทุจ้าเร็ว
มาทุจ้าจ้า
ทุจ้า
จ้าโอ้ยงามแหง
นะครับอยู่นำแม่ใหญ่พ่อใหญ่
ไปเบิ่งปลาไปเบิ่งปลา ไปยัง
มาเปิดเบิ่งเร็วๆมาเบิ่งปลา
ไป เบิ่งปลา นี่เด้มาเบิ่งที่ล่ะ เอาเปิดเบิ่ง เอาเปิดเบิ่งที่ล่ะย่านยัง
เปิดแน่ว่าซั่น
เด้ อุ้ย อุ้ย จ้า นี่ละจะไปเฮ็ดปลาร้า
เฮ็ดปลาแดก
ปลาแดก แน่ ยังแซวออกดูสิ อีหยังนี่ อุ้ยทุจ่าปลาบาทนี่
<laughs>
เอาเบิ่งปลา อู้คือนางเบิ่งงามแท้น้อ อุ้ยระวังกับปูหนีบ
ไปบ้าน อันนี้ก็เทลงทำความสะอาดนะครับ ปลากั้งนี่ใส่น้ำมันหนึ่ง
ปลากังมึงเอาขังไว้ต่างหากไว้ปนในวิน
เห็ดผลนะครับเผ็ดน้ำพริก นี่นะครับก็เดี๋ยวเป็นปลูกอยู่จักหน่อยมื้อนี้เนาะ
พุ่นน่ะแต่สิเมืองนึงสิใส่ปุกใหญ่สิได้เครื่องอยู่แล้วไอ้วิน เพราะว่าเฮ็ดใส่ปุกใหญ่ไว้เดี๋ยวจะเอาตัวแม่เพิ่นเฮ็ดมาให้เบิ่งนำต้องไปเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะ
ขอดเจ็ดแม่นบ่น้องหนึ่งบาน
ไปขอเจ็ดทำความสะอาดจ้ะให้เรียบร้อย
แม่นเอาขี้ออกน้ำแม่นบ่
แม่นจ้า
จังไปเบิ่งนะครับก็บอกคร่าวๆเนาะคือสิฮู้อยู่วิธีขอดเกล็ดเอาขี้ออกเนาะ
แม่นจ้าจะไปเบิ่งเวลาเฮ็ดเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับ
ปูอยู่พี่ ระวังมันหนีบ ปูหยัง ปูหนีปลาโอ้ยมาสร้างว่าแท้ ปูหนีปลาบ่ลูก
บีบขี้ออกเอาเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บีบขี้ทำความสะอาดแล้วก็ซอเกล็ดนะครับบาน
เอามาซอกเก็ดจ้ะบัดนี้ ซอกเก็ดแบบใหม่จ้ะ
ใส่กระตาเลยนะครับนี่ หมดเพราะปลาเป็นตัวพอกระเทินนะครับ ซอเกล็ดเนี่ยเห็นว่าครับเกล็ดเพิ่งสิหลุดออก
ซอกเก็ดแล้วก็เทน้ำลงเรื่อยๆเนาะไอ้วินบัดนี้เนาะ
เห็นว่าครับเกล็ดเพิ่งสิ มาทำมาถูกันกับขอบไม้ไผ่นี่นะครับ เกล็ดเพิ่นก็สิค้างอยู่นำขอบไม้ไผ่เนี่ยนะครับ
แม่นจ้ะ
หลังจากนั้นก็
เอาจนปูนในวิน
นี่ครับ
เอามาค้างไว้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะ
ไปขั้นตอนต่อไปบัดนะครับ
จ้า
ใส่หม้อแล้วก็นี่ครับ
ปลาแดกนี่สิบ่ได้เฮ็ดเป็นปลาแดกตวงเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเกลือนี่ใส่ประมาณ
3 กรัมจ้ะแต่ว่ากำบ่ใหญ่ดอกเนาะประมาณซ้ำนี่ล่ะ
กาเอานะครับหรือว่า ประมาณ เกือบถ้วยใกล้ๆหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปลานี่จะขีดน้องหนึ่งสั่งเบิ่ง
ปลา
ประมาณโลหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ
แม่นก็คือขั้นตอนนี่นะครับ
ตัวนี้คือเฮ็ดเป็นปลาแดกตำบักหุ่งก็ได้แกงก็ได้เนาะไอ้วินเนาะใส่แกงใส่หยังเนาะ
เพราะว่าต้องที่มีข้าวเบื่อใส่น้ำเนาะ
แม่นจ้ะ
สูตรนี้ครับ
นี่ละจ้ะขั้น
นี่ครับนี่คือปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่แหละนะครับ
แม่นจ้ะบัดนี้ก็จะเอาเขามาใส่ได้หน่อยวิน
บางสูตรเพิ่นก็ใส่ห้ำน้ำเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าสูตรนี้ก็คือ
ใส่เขาไปขัวหน่อยวินเนาะ
แม่น หลังจากนั้นก็ใส่ ข้าวสารเฮานี่แหละครับขัวเนาะ
2 กำหน่อยแม่ให้เพิ่นใส่ให้2 กำหน่อยวินเนาะ
ตำหนึ่งคือข้าวคั่วแล้วว่าง่ายๆครับ
จ้ะ
ใส่ประมาณ2 กำโอ้ยหอมเลยครับ
สูตรจากแม่เลยจ้ะสูตรโบราณ
จะเพิ่มความหอมนะครับ
ตัวนี้แม่เฮ็ดไว้หน่อยวินเนาะ
แม่นก็มีตัวกำลังสิเป็นแล้วก็มีได้จ้าให้เบิ่งเนาะ
ก็สิเอาใส่น้ำกันเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นขยำขยำไปเรื่อยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะแม่เพิ่นว่ากำไปเรื่อยๆเนาะไอ้วินเนาะจนเพิ่นอันนี้พุ่นละ
แม่นเข้ากันแล้วก็กำใส่กับตัวเก่าครับนี่จักมือแล้วนี่น้องหนึ่ง
ได้ประมาณมือหนึ่งสองมือเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเท่ากับเติมกันไปเรื่อยได้เนาะบ่เสียครับ
แม่นจ้ะปลาร้านี่ปลาแดกนี่บ่เป็นหยังเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
น้ำนี่บ่ต้องใส่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นมีน้ำเพิ่นเองครับไปทำปฏิกิริยาทางเคมีเองเพิ่นนะครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ ปิดฝาไว้น้องหนึ่งเหมือนกันแมลงกัน
กันหนอนหน่อยวิน
แมงวันไปขี่ใส่ก็สิเกิดนอนนะครับ
แม่นจ้ะนี่
บางท่านสงสัยว่าเฮ็ดปลาแดกจังไดจังบ่มีหนอน
บ่มีเด้อจ้ะ
ก็สำคัญอย่าให้แมงวันตอมนะครับ
แม่นจ้านี่
แต่ว่านี่ก็มาอยู่แต่ว่าก็เบิ่งนำนะครับ ครับใส่กระปุกประมาณกระปุกตัวนี้ประมาณจักกิโลตรงนึง
กระปุกตัวนี้ปลานี่ก็ประมาณเกือบ2 โลกว่าเนาะ
แม่นครับตัวนี้ นี่เฮ็ดไว้ก่อนแล้วครับ
ตัวนี้แม่เพิ่นเฮ็ดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ
นี่ครับ
นี่เป็นปลาจากธรรมชาติเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเป็นปลาซิวเบิดครับ ตัวนี้เป็นปลา
ตัวนี้เป็นปลาตอนจ้ะเป็นปลาตอนใหญ่เป็นปลานิ่นเนาะ
แม่นปลานิลนอกน้ำนะครับ ก็เลยมาเฮ็ด เป็นปลาร้าไว้เนาะ
แม่นจ้า
นี่สำหรับ ปลาในธรรมชาติปลาหุบเขาแหละครับนี่
จ้ะตัวนี้เหลือจากน้องนึงขายสดน้ำแล้วก็แจกพี่น้องน้ำก็ได้นี่ละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นใส่มานี่บ่ทันพอเดือนเด้เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะก็แบ่งพี่น้องไปอีก 2-3 ปุกอยู่จ้ะ
แม่นครับ
เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินก็พาพี่น้องไปใส่ปลาเนาะจ้ะแล้วก็มานำมาถนอมอาหารไว้เนาะจ้ะเนาะเป็นปลาแดกเนาะจ้ะเนาะหรือว่าปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะจ้าเพราะว่าอาหารอีสานนี่หลักๆก็จะเป็นปลาแดกนี่แหล้วเนาะจ้ะพี่น้องใส่ไว้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปเฮ็ดจังได๋แหน่แต่ละมื้อแล้วก็หาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการหาปูหาปลามื้อนี้นะครับผมในหุบเขาหรือว่าแหล่งต้นน้ำนะครับ มาทำเมนู ปลาร้าบ้านเฮานี่นะครับอาหารประจำครัวของภาคอีสานบ้านเฮานะครับก็ผ่านไปได้ดีนะครับผม ก่อนจากการมื้อนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ เปรียบเสมือนคุณครูบาอาจารย์นะครับหรือว่า FC ที่แนะนำต่างๆมานะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยไหลใดมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีและบารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่ครับ นี่แหละครับเฮ็ดแล้วก็มาเก็บไว้แนวนี้นะครับ อย่างน้อยจักเดือนหนึ่ง
6 เดือนบ่อยวิ่งขึ้นไปเนาะ
แม่นครับ6 เดือนก็บริโภคได้
ให้เพิ่นเป็นก่อนเนาะจ้ะเนาะ
หรือว่าผู้ใดมักกินไว้ก็เอาไปต้มได้เลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไปปรุงให้สุกก่อนจังมาใส่ครับ
จ้า